วิวาห์ใต้สมุทร 2014 เริ่มขึ้นแล้ว คู่รัก 32 คู่ร่วมปลูกต้นไม้แห่งความรัก ตำรวจเมืองตรังกวดขันปราบปรามรถซิ่ง จับกุมนักซิ่งจำนวน 34 คน ซึ่งมีอายุประมาณ 16-19 ปี ติดตามชมรายละเอียดได้จากณัฐนนท์สิทธิชัยในข่าวตรังยามบ่าย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวตรังยามบ่ายนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ 2557 ค่ะ และวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันแรกนะคะ วันแห่งความรักที่เริ่มอบอวลทั่วทั้งจังหวัดตรังค่ะ เมื่อเหล่าคู่บ่าวสาวนะคะ ก็เดินทางมาถึงจังหวัดตรังแล้วค่ะ ตอนเช้านะคะ เหล่าบ่าวสาวก็ได้ร่วมกันปลูกต้นไม้แห่งความรักแล้วค่ะ ค่ะเช้าวันนี้นะคะที่สวนพฤกษศาสตร์สากลภาคใต้ทุ่งค่ายอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังนะคะ คู่รักบ่าวสาวจำนวน 32 คู่ ก็ได้ร่วมกันทำกิจกรรมปลูกต้นไม้แห่งความรักนะคะ ซึ่งในปีนี้นะคะ คู่บ่าวสาวก็ได้ร่วมกันปลูกต้นกฤษณาค่ะ ซึ่งเป็นไม้มงคลมีกลิ่นหอม แล้วก็เป็นไม้ที่กล่าวถึงนับตั้งแต่ครั้งพุทธกาลในฐานะของที่มีค่าหายาก ราคาแพงดั่งทองคำนะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งในของหอมธรรมชาติ 4 อย่าง ที่เรียกว่าจตุรชาติสุคนค่ะโดยต้นไม้แต่ละต้นที่คู่บ่าวสาวร่วมกันปลูกนั้นนะคะ จะมีการเขียนชื่อไว้เพื่อให้คู่บ่าวสาว สามารถกลับมาชมการเจริญเติบโตได้ในปีต่อไปค่ะ และในช่วงเย็นของวันนี้นะคะ ก็จะมีพิธีรดน้ำสังให้กับคู่บ่าวสาวที่บริเวณสวนทับเที่ยง และขบวนแห่ที่บริเวณถนนพระราม 6 ในช่วงเย็นวันนี้นะคะสำหรับปีนี้นะคะมีคู่รักชาวต่างประเทศนะคะ 5 คู่ค่ะ ได้แก่ประเทศฝรั่งเศส อังกฤษเนเธอร์แลนด์สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และก็จีนนะคะ และคู่บ่าวสาวกิตติมศักดิ์2คู่ค่ะ ได้แก่คู่ของท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดตรัง และผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดคดีและเยาวชนและครอบครัว รวมไปถึงคู่ของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังพร้อมภรรยาด้วยนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าของวันนี้นะคะ ที่คู่บ่าวสาวได้มาร่วมกันปลูกต้นไม้แห่งความรัก เพื่อเป็นสักขีพยานในการเติบโตของความรักนะคะ และก็นะคะวันนี้นะคะจากการที่มีงานวิวัฒนสมุทรนะคะ ก็ทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดตรังเพิ่มมากขึ้นค่ะ ถือเป็นประมาณ 10% ค่ะ ค่ะนายสลินโตทับเที่ยงประธานหอการค้าจังหวัดตรังก็ได้กล่าวว่า การจัดงานวิวัฒนสมุทรที่จังหวัดตรังครั้งนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นครั้งที่ 18 แล้วค่ะ ซึ่งก็จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 10 ถึง 12 กุมภาพันธ์ 2557 นี้นะคะ การจัดงานดังกล่าวก็เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดตรัง ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ในปีนี้นะคะมีคู่ดำน้ำจากต่างประเทศมาดำน้ำ5คู่ค่ะ โดยมาจากแถบยุโรปและเอเชียนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีผู้สื่อข่าวต่างประเทศติดตามมาด้วยค่ะ ก็ถือว่ายิ่งเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดตรังนะคะ นักท่องเที่ยวจังหวัดทำให้มีการรู้จักมากขึ้นในระดับสากลนะคะสำหรับไฮไลท์ของงานวิวาห์ใต้สมุทรในครั้งนี้นะคะ นอกเหนือจากการดำน้ำลงไปจดทะเบียนแล้วก็ยังมีการต้อนรับคู่บ่าวสาว ด้วยขบวนแห่ขันหมากอย่างยิ่งใหญ่นะคะ ซึ่งก็มีประชาชนมาให้การต้อนรับเกือบหมื่นคนค่ะ และยังมีการรดน้ำสังแบบไทยๆนะคะ ซึ่งก็สามารถสร้างความประทับใจให้แก่คู่บ่าวสาว อีกทั้งนะคะ ยังพาคู่บ่าวสาวไปท่องเที่ยวตามเกาะต่างๆ และก็ถ้ำมรกตที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะคะ ไปเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์พญารัตนุประดิษฐ์อดีตเจ้าเมืองตรังนะคะ และก็เป็นผู้ที่นำยางพารามาปลูกที่จังหวัดตรังเป็นต้นแรกด้วยค่ะ และก็ได้ทำการขยายพันธุ์จนยางพาราเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของจังหวัดตรังและก็ของประเทศไทยไปแล้วนะคะ และก็คาดว่าจะสร้างความประทับใจให้กับคู่บ่าวสาวและก็นักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะคะสำหรับการแต่งงานในปีนี้นะคะ สำหรับการจัดงานวิวาห์ใต้สมุทรในครั้งนี้นะคะ จะทำให้มีนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวที่จังหวัดตรังเพิ่มมากขึ้นทุกปีค่ะ ปีละประมาณ 10% นะคะ และปีนี้ก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาจำนวนมาก มีรายได้ตลอดทั้งปีประมาณ 6,000 ล้านบาทนะคะ ทั้งนี้นะคะก็ได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นสายการบินนกแอร์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง องค์การบริหารส่วนตำบล หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ที่ทำให้วิวาห์ใต้สมุทรของจังหวัดตรังนะคะ เป็นที่รู้จักและก็ลงนามในกินเนสบุ๊กอีกด้วยค่ะก็เป็นงานประจำปีของจังหวัดตรังไปแล้วนะคะ แล้วก็สร้างชื่อเสียงกับจังหวัดตรังเป็นอย่างมากนะคะ มาช่วงใกล้เดือนใกล้กับวัน แห่งความรักนะคะ ก็ถือว่ายังมีวันมาฆบูชาเป็นสำคัญด้วยค่ะ ซึ่งเกษตรกรในจังหวัดตรังนะคะ ก็ได้เริ่มทำการปลูกนาบัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อเตรียมดอกบัวจำหน่ายในช่วงวันพระค่ะ ใกล้ถึงช่วงเทศกาลวันมาฆบูชานะคะ ซึ่งถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งทางศาสนาพุทธนะคะ โดยเป็นวันที่มีเหตุการณ์อัศจรรย์เกิดขึ้น ที่เรียกว่าจตุรงคสันนิบาตนะคะ ซึ่งก็แปลว่าการประชุมพร้อมด้วยองค์สี่นะคะ ก็ได้แก่วันนั้นตรงกับวันเพ็ญ15 ค่ำเดือน 3 มีพระสงฆ์จำนวน 1,250 รูป มาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายนะคะ พระสงฆ์ที่มาประชุมนั้นทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นพระอรหันต์นะคะ โดยเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์นะคะ อันเป็นหลักการทางศาสนาแก่พระภิกษุสงฆ์มีใจความย่อว่าละความชั่วทำความดี นับว่าวันมาฆบูชานะคะ เป็นวันสำคัญทางศาสนาพุทธอย่างแท้จริงค่ะ ทั้งนี้นะคะ ดอกบัวที่ใช้สำหรับไหว้พระจะมีราคาแพงในช่วงดังกล่าวนะคะ นางละออกิมเชียง อยู่บ้านเลขที่ 30/1 หมู่ที่ 4 ตำบลบางรัก อำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะ ก็ได้ยึดอาชีพปลูกดอกบัวจำหน่ายมาเป็นระยะเวลา 11 ปีแล้วค่ะ โดยได้เริ่มปลูกดอกบัวใหม่เมื่อต้นปี 2557 นะคะ เนื่องจากในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ จังหวัดตรังประสบกับปัญหาน้ำท่วมขัง และนาบัวทั้ง 27 ไร่ ถูกน้ำท่วมขังเป็นเวลานานค่ะทำให้นาบัวได้รับความเสียหายทั้งหมด จึงต้องลงทุนทำนาบัวใหม่ทั้งหมดนะคะ โดยได้ซื้อพันธุ์บัวและกระถางต้นละ 90 บาท มาปลูกค่ะ แล้วก็ล้อมด้วยตาข่ายเพื่อเป็นการป้องกันปลาและสัตว์น้ำมากัดกินนะคะ โดยในช่วงระยะเวลาปลูกประมาณ 45 วัน ถึงจะเก็บขายได้ค่ะ ช่วงนี้นะคะจำหน่ายดอกบัวดอกละ 6 บาทค่ะ แต่ละวันก็สามารถจำหน่ายได้มากกว่าวันละ 100 ดอกนะคะ จากเมื่อก่อนที่ถูกน้ำท่วมจำหน่ายได้วันละ1,000 กว่าดอกค่ะ ทั้งนี้นะคะ การที่ดอกบัวมีน้อยอาจทำให้ปีนี้ดอกบัวที่จะใช้ในวันมาฆบูชา อาจจะมีราคาสูงเพิ่มขึ้นก็ได้ค่ะ ค่ะ ถือว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้ให้กับประชาชนได้นะคะ จากเดิมนะคะที่สามารถได้จำหน่ายมากกว่าวันละ 1,000 ดอก ตอนนี้เมื่อเกิดประสบปัญหาน้ำท่วมก็จำหน่ายได้แค่วันละ 100 ดอกนะคะ ก็คาดว่าอาจจะมีการขาดแคลนทางการตลาดได้นะคะสำหรับดอกบัว ซึ่งก็ต้องรอดูกันนะคะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ผลไม้ไทยมีมากมายหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็น ส้ม ฝรั่ง แตงโม มะละกอ มังคุด ละมุด ลำไย ต่างอุดมไปด้วยวิตามินที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เราจึงควรหันมาบริโภคผลไม้ไทย เพื่อสุขภาพที่ดี และเพื่อพี่น้องเกษตรกรไทย สทท.ตรัง ร่วมส่งเสริมการบริโภคผลไม้ไทย อยากสุขภาพดี ต้องไม่เครียด อยากสุขภาพดี ต้องออกกำลังกาย อยากสุขภาพดี ต้องดูแลจิตใจให้สงบ และถ้าอยากสุขภาพดีให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ ต้องเริ่มดูแลมาจากข้างใน หันมารับประทานผลไม้ให้มากขึ้น เพื่อสุขภาพที่ดีจากภายในสู่ภายนอก ด้วยความปรารถนาดีจากสทท.ตรัง
ถ้าให้คุณเลือกระหว่างขับรถช้าๆและถึงที่หมายด้วยความปลอดภัย หรือขับรถเร็วแป๊บเดียวก็ถึงแต่คุณอาจจะประมาทจนเกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บหรือเสียชีวิต คุณจะเลือกข้อไหน ลดใช้ความเร็วขณะขับรถ ตั้งสติก่อนสตาร์ทเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณและคนที่คุณรักด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
สังคมในระบอบประชาธิปไตยเป็นสังคมที่ยอมรับในความแตกต่าง การร่วมมือและการประนีประนอมนำไปสู่ฉันทามติ มหาตมะคานธี มหาวีรบุรุษของอินเดีย ตัวแทนแห่งสันติภาพกล่าวไว้ว่า การขาดความอดกลั้นคือรูปแบบหนึ่งของความรุนแรง และเป็นอุปสรรคของการเจริญเติบโตของจิตวิญญาณประชาธิปไตย หันหน้าพูดคุยกัน ยุติความขัดแย้งทางความคิด ยึดผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะคะมาถึงเรื่องของการชมรมลูกเสือชาวบ้านนะคะที่ได้มีการจัดประชุมคณะกรรมการบริหารทางนี้ก็เพื่อรับทราบนโยบายของชมรมค่ะ ค่ะที่โรงแรมวัฒนาปาร์คอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะนายนิพันธ์สิริธรปลัดจังหวัดตรังก็ได้ทำการเปิดประชุมคณะกรรมการบริหารชมรมลูกเสือชาวบ้านภาคใต้สมัยสามัญครั้งที่ 1 ประจำปี 2557 นะคะเพื่อเป็นการรับทราบนโยบายการดำเนินงานของศูนย์ปฏิบัติการลูกเสือชาวบ้านในพระบรมราชานุเคราะห์โดยมุ่งเน้นการสร้างความสงบสุขให้แก่สังคมสร้างความรักความสามัคคีความปรองดองร่วมกับหน่วยงานต่างๆนะคะและก็เป็นการสร้างจิตสำนึกให้ทุกคนเป็นคนดีมีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และเป็นที่ตั้งนะคะดร.ถาวรเรืองวรุณวัฒนาประธานชมรมลูกเสือชาวบ้านภาคใต้ก็ได้กล่าวว่าการประชุมคณะกรรมการบริหารชมรมลูกเสือชาวบ้านภาคใต้นะคะจะมีการจัดประชุมติดต่อกันเป็นประจำทุกปีโดยกำหนดการประชุม 4 เดือนต่อ 1 ครั้งค่ะโดยชมรมลูกเสือชาวบ้านแต่ละจังหวัดจะหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพเพื่อเป็นการรับทราบนโยบายการดำเนินงานของศูนย์ปฏิบัติการลูกเสือชาวบ้านในพระบรมราชานุเคราะห์นะคะโดยมุ่งเน้นการสร้างความสงบสุขให้แก่สังคม สร้างความรักความสามัคคีความปรองดองให้เกิดขึ้นนะคะซึ่งได้ปรึกษาหารือแนวทางการดำเนินกิจกรรมต่างๆของลูกเสือชาวบ้านภาคใต้ให้ไปเป็นในทิศทางเดียวกันนะคะและเป็นการสรุปผลการดำเนินงานของลูกเสือชาวบ้านในแต่ละจังหวัดที่ผ่านมาในรอบ 4 เดือนค่ะรวมไปถึงยังเป็นการพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันซึ่งก็มีผู้เข้าร่วมประชุมจากศูนย์ปฏิบัติการลูกเสือชาวบ้านในพระบรมราชานุเคราะห์ชมรมลูกเสือชาวบ้าน 14 จังหวัดภาคใต้จำนวน 82 คนค่ะ มาถึงเรื่องของการปราบปรามการกวดขันเรื่องของรถซิ่งนะคะตำรวจเมืองตรังก็ได้ทำการจับกุมนักซิ่งกว่า 34 คนนะคะซึ่งแต่ละคนก็มีอายุประมาณ 16 ปีถึง 19 ปีค่ะ ตำรวจสภ.เมืองตรังนะคะได้ร่วมกวดขันการปราบปรามรถซิ่งในพื้นที่เขตเทศบาลนครตรังภายใต้การดำเนินการของพลตำรวจเอกชัยรัตน์ กาญจนเนตรผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองตรังนะคะพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดสายตรวจสภ.เมืองตรังค่ะและก็ชุด เจ้าหน้าที่หนองยวนนะคะได้ร่วมกันออกกวดขันปราบปรามรถซิ่งกวนเมืองค่ะซึ่งก็ได้จับกุมตัวผู้ต้องหา1รายข้อหาขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือสร้างความเดือดร้อนโดยขับรถจักรยานฝ่าไฟแดงบริเวณแยกวิเศษกุลนะคะได้ชนก็ขับผู้หญิงซึ่งกำลังขับรถจักรยานยนต์ไปกรีดยางในพื้นที่อำเภอสิเกาได้รับบาดเจ็บค่ะก็คือนายสุนทรสารวัตรอายุ 20 ปีค่ะซึ่งก็เป็นนักศึกษาอยู่บ้านเลขที่ 159/1 หมู่ที่ 8 ตำบลหนองตรุดอำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะและก็ได้ควบคุมตัววัยรุ่นกลุ่มรถซิ่งกวนเมืองจำนวน 34 คนนะคะเป็นชาย 31 คนค่ะและก็หญิง 3 คนนะคะซึ่งเป็นกลุ่มวัยรุ่นมาจากพื้นที่ตำบลคลองเต็งอำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะและก็จากพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ ซึ่งกลุ่มวัยรุ่นทั้งหมดนะคะมีอายุประมาณ 16-19 ปีนะคะพร้อมกันนี้นะคะก็ได้ตรวจยึดรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการขับรถซิ่งและมีการตกแต่งรถแต่งท่อรถเสียงดังนะคะรบกวนชาวบ้านจำนวน 18 คันค่ะและพบอาวุธปืนพกขนาด.22 จำนวน 1 กระบอกพร้อมกระสุนจำนวน 7 นัดด้วยค่ะทั้งนี้นะคะทางตำรวจก็ได้มีการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดและก็พบว่ามีสารเสพติดจำนวน 2 คนนะคะจึงควบคุมตัวเพื่อส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะส่วนกลุ่มวัยรุ่นที่ไม่พบสารเสพติดทางตำรวจก็ได้ติดต่อผู้ปกครองมาพบนะคะที่สภ.เมืองตรังพร้อมกับทำประวัติและก็ให้ผู้ปกครองรับตัวกลับบ้านไปได้ค่ะ ก็เป็นปัญหาที่ต้องเร่งช่วยกันติดตามนะคะเนื่องจากว่าปัญหาเหล่านี้ก็จะเป็นปัญหากวนใจกับสังคมและก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาที่อาจจะใหญ่ได้นะคะโดยเฉพาะเมื่อเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะคะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ไทยมีมากมายหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็น ส้ม ฝรั่ง แตงโม มะละกอ มังคุด ละมุด ลำไย ต่างอุดมไปด้วยวิตามินที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เราจึงควรหันมาบริโภคผลไม้ไทย เพื่อสุขภาพที่ดี และเพื่อพี่น้องเกษตรกรไทย สทท.ตรัง ร่วมส่งเสริมการบริโภคผลไม้ไทย อยากสุขภาพดี ต้องไม่เครียด อยากสุขภาพดี ต้องออกกำลังกาย อยากสุขภาพดี ต้องดูแลจิตใจให้สงบ และถ้าอยากสุขภาพดีให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ต้องเริ่มดูแลมาจากข้างใน หันมารับประทานผลไม้ให้มากขึ้น เพื่อสุขภาพที่ดีจากภายในสู่ภายนอก ด้วยความปรารถนาดีจากสทท.ตรัง
สังคมในระบอบประชาธิปไตยเป็นสังคมที่ยอมรับในความแตกต่าง การร่วมมือและการประนีประนอมนำไปสู่ฉันทามติ มหาตมะคานธี มหาวีรบุรุษของอินเดีย ตัวแทนแห่งสันติภาพกล่าวไว้ว่า การขาดความอดกลั้นคือรูปแบบหนึ่งของความรุนแรง และเป็นอุปสรรคของการเจริญเติบโตของจิตวิญญาณประชาธิปไตย หันหน้าพูดคุยกัน ยุติความขัดแย้งทางความคิด ยึดผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
ข่าวสารรอบเมืองตรังนะคะ ตอนนี้บ่าวเอกก็รออยู่แล้วค่ะ ซึ่งก็จะนำข่าวฝากข่าวประชาสัมพันธ์จากหลายหน่วยงานนะคะ แล้วก็จากประชาชนทั่วไปมาฝากประชาสัมพันธ์ให้ได้ฟังกันค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับช่วงของทีวีบริการนะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง11จังหวัดตรังครับท่านผู้ชมก็สามารถส่งข่าวมาฝากมาประชาสัมพันธ์กันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆข่าวสมัครงานข่าวสมัครเรียนหรือว่าข่าวงานศพนะครับสามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอ จะประชาสัมพันธ์กันให้ครับ มาถึงข่าวแรกของวันนี้ครับ ข้อเชิญรวมทอดผ้าป่าสามัคคี 1,000 กองกองละ 1,000 บาทพร้อมรวมทำบุญในวันมาฆบูชาณ วัดโพรงจระเข้ตำบลในควรอำเภอยางตะข้าวจังหวัดตรังนะครับในวันศุกร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ 2517 อบต.คลองชีลอมอำเภอกันตังจังหวัดตรังครับสอบราคาจ้างโครงการก่อสร้าง ถนนลาดยางสายบ้านน้ำชาช่วงที่3หมู่ที่3ตำบลคลองชีลอมอำเภอกันตังจังหวัดตรังครับ ผู้สนใจติดต่อก็ซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับ ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2517 สอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 290 868 ได้ในวันและเวลาราชการครับ อบต.วังมาปางเหนืออำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังครับสอบราคาจ้างก่อสร้าง หลังคาคุมลานอเนกประสงค์ ที่ทำการอบต.วังมาปรางเหนือ ผู้สนใจติดต่อขอซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2517 สอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 262 230 ได้ในวันและเวลาราชการครับ อบต.บางดีครับสอบราคาจ้างเหมาประกอบอาหารกลางวันสำหรับเด็กจำนวน287 คนผู้สนใจนะครับ ยื่นซองเสนอราคาได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2517 สอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 284 453 ได้ในวันและเวลาราชการครับ อบต.บ้านโพครับกำหนดชำระภาษีประเภทต่างๆประจำปี 2557 นะครับณอบต.บ้านโพนะครับได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2517 สอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 582 442 ได้ในวันและเวลาราชการครับ สำหรับวันนี้ ก็หมดเวลาลงแล้วพบกับช่วงของทีวีบริการได้ไม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณบ่าวเอกนะคะที่นำเรื่องราวข่าวสารดีๆมาฝากกันนะคะท่านผู้ชมที่อยากจะประชาสัมพันธ์ข่าวสารใดๆก็ตามนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นค่ะไปติดตามกันที่ราคาสินค้าเกษตรวันนี้นะคะราคายางพาราค่ะยางแผ่นดิบวันนี้นะคะอยู่ที่กิโลกรัมละ62บาท31สตางค์ค่ะยางแผ่นรมควันชั้น3นะคะอยู่ที่กิโลกรัมละ63บาท49สตางค์ค่ะ ราคาปาล์มน้ำมันนะคะวันนี้ผลปาล์มทลายอยู่ที่กิโลกรัมละ5บาท65สตางค์ค่ะจนถึง5บาทจนถึง6บาท5สตางค์ค่ะ น้ำมันปาล์มดิบเกรด A นะคะอยู่ที่กิโลกรัมละ32บาท75สตางค์ค่ะมากันที่เรื่องของพยากรณ์อากาศนะคะจังหวัดตรังค่ะมีอากาศเย็นแล้วก็หมอกบางในตอนเช้ากับมีอากาศร้อนในตอนกลางวันนะคะลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรนะคะวันนี้นะคะอุณหภูมิสูงสุดประมาณ35องศาเซลเซียสนะคะวันพรุ่งนี้นะคะอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ21องศาเซลเซียสค่ะ ถ้าดูจากอากาศนะคะกลางคืนอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ21องศาเซลเซียสกลางวันนะคะอาจจะร้อนมากนะคะถึง35องศาเซลเซียสก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะสุขภาพช่วงนี้ค่อนข้างอากาศจะค่อนข้างจะแปรปรวนนะคะก็ต้องระมัดระวังสุขภาพเป็นอย่างยิ่งนะคะวันนี้ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ